ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่สู่รายการ Vania Game Review อยู่เกม Honkai Star Rail กันแล้วกับ patch สามจุดสี่ ที่เรารอคอยนะครับสำหรับแฟนๆของ Fate Series และ Blade <laughs> และ Blade รวมถึงแฟนๆไพนอนด้วยนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่านะ <coughs> ดูซิว่ามีตู้อะไรบ้างนะครับนะเห็นไหมก็จะมีตู้ rerun สามประสานที่ทุกคนชื่นชอบชอบใจนะครับผมวันนี้ผมได้ทำการกดทริปบี้ไปแล้วแล้วก็ได้รับทริปบี้ไปแล้วนั่นเองนะครับผมเป็น อี ศูนย์ นะผม อี ศูนย์ ได้คนในแดนครับนี่ครับผมแต่วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ที่เคยสัญญากับทุกคนเอาไว้ก็คือเปรียบเทียบ Blade ระหว่างก่อน buff และหลัง buff นะครับ ซึ่งผมเตรียมข้อมูลเอาไว้แล้วนะครับ
Do you want to enter the Forgotten?
อ่ะ ยังโชคดีนะครับที่ Forgotten Hall รอบนี้เนี่ยเขายังมี Pollux มาให้เราตีอยู่นะก็คือเป็น monster ตัวเดิมเลยเพราะงั้นมันก็จะง่ายขึ้นหน่อยนั่นเองอ่ะทีนี้ทีมก็ยังใช้เป็นทีมเดิมครับส่วน stat อ่ะพูดถึง stat ก่อนดีกว่านะครับ stat เนี่ยผมเผลอไปนิดนึงนะผมเผลอแบบ ไปกดรีลูกแก้วครับไปกดรีลูกแก้วแทนที่คืออย่างนี้ผมมีลูกแก้ว เอช พี เนี่ยไอเซตเนี้ยนะอยู่สองอันนะครับก็คือมีอันนี้อันนึงแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่มันเป็น crit rate crit damage เหมือนกันผมอะตอนแรกว่าจะกดรีตัวนี้ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้เลยว่าจะกดรีตัวนี้แล้ววันนั้นมันรีบเพิ่งได้ที่รีออฟมาผมไปกดโดนตัวนี้ก็คือตัวที่ผมใช้หลักๆก็คือที่ผมอัดคลิปไปเขาก่อนนั่นแหละกลายเป็นว่า stat แม่งขึ้นมาอีกนิดนึงเว้ยทุกคนขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ แต่ละอย่างก็คือกลายเป็นจากจากเดิมมันเท่าไหร่วะจากเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์ก็กลายมาเป็นเจ็ดสิบเก้าเปอร์นี่ก็จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วแต่เลือดยังประมาณเดิมอยู่โอเคไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าทีมเดิมเนี่ยทีมที่ว่าเนี่ยก็ยังคือเป็นทีมเดิมอยู่ก็คือเป็น Blade สปาร์เคิลอ่าล้วนเมก็ไฮยาซินนะไฮยาซินผม อี หนึ่ง เอส หนึ่ง นะจำไว้ก่อนนะส่วน Blade ตอนนี้ก็คือ เรียกได้ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาทำคอนเทนต์ เปรียบเทียบด้วยแล้วก็ไขความลับด้วยดีกว่านะเดี๋ยวผมจะทำอะไรบางอย่างให้ดูนะครับก็คือเรามาเอาลูกแก้ว เอช พี ก่อนเนี่ยตอนนี้คือลูกแก้ว เอช พี นะครับเดี๋ยวผมจะ เล่นไปก่อนเลยแล้วกันแค่ห้องแรกห้องเดียวนะเราจะไม่ไปห้องสองนะครับ แค่ห้องแรกห้องเดียวก่อนเลยมา
Sound
เดี๋ยวเริ่มไปเล่นๆนะครับตอนนี้เพิ่งกลับบ้านมาเพิ่งทำงานเสร็จนะ เพิ่งทำงานเสร็จเพิ่งกลับบ้านมาถึงเนี่ยเลยมาอัดคลิปเนี่ย
Eternal.
ปึ๊บเนี่ย
They're lost.
เราก็ทำการเปิดไป
No power
ปึ๊บ
This is the warmth of life.
เดี๋ยวรอถึง turn Blade ก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดข้อมูลอะไรให้ดู ปึ๊บ สปาร์เคิล
Let's
ดึง Blade สะบัดกลับ ปึ๊บอ่ะทีนี้มาถึง turn Blade ละเราจะมาดูอะไรบางอย่างที่ผมอะไรบางอย่างที่ผมเตรียมเอาไว้นะก็คือ ตัวนี้ไฟล์ตัวนี้ครับผมได้ทำการเอาข้อมูลที่ผมเคยใส่ไว้ในคลิปคราวก่อนเนี่ยมาลงไว้ในนี้แล้วเรียบร้อยนะครับซูมได้ไหมเนี่ยเฮ้ยซูมได้อ่ะมาดูนี่ผมเขียนว่าดูพี่แกบ่น pre buff นะครับ normal attack เนี่ยมันน้อยกว่า สามแสน แต่ว่าเราจะโฟกัสที่อ่าเรามี อี หนึ่ง ใช่ไหมครับเราจะโฟกัสที่การตีปกติตัวที่เราเล็งนะครับตอนเมื่อก่อนมันเป็น หกหมื่น บวก หกหมื่น นะ เฉพาะตัวกลางนะครับ หกหมื่นบวกหกหมื่น ชูหูกิฟเนี่ยมันก็คือมากกว่า สามแสน แล้วน้อยกว่า สี่แสน ultimate ยังน้อยกว่า หกแสน ใช่ไหมครับ ก็เป็นสรุปตัวเลขมาประมาณ ห้าแสนสอง ที่ผมเห็นแรงที่สุดนะ อ่ะทีนี้เรากลับมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะมาดูดีกว่าว่าเราจะทำใน turn แรก อ่ะใน turn แรกเรียกว่า cycle แรกดีกว่า cycle แรกเนี่ยจะเห็น damage ได้จัดจ้านที่สุดนะครับ เรามาดูดีกว่าว่าจะทำ damage ได้เยอะขนาดไหนนะครับ ส่วนเบ ulti
Every petal, all will be swept away by the wind. So this is the warmth of life.
I'll go easy on you, Spiffy.
อ่า
Can you find the answer?
เรียบร้อยสะบัดเออชูหูกิฟผมเห็นแล้วชูหูกิฟสี่แสนสองนะคราวที่แล้วเป็นไงครับ ตอนนี้อ่าเดี๋ยวลงไว้เลย post buff เลยสดเลยครับ post buff เอาเป็นชูหูกิฟก่อนก็ได้ชูหูกิฟ
Waiting drains one's vigor.
พี่แกบ่นอีกแล้วชูหูกิฟสี่แสนสองอ่ามาละ กลับไปที่ตรงนี้นะครับ เราจะสับฮิตละแสนสี่โอ้โห
Paradise may be unreachable for me.
ฮิตละแสนสี่อ่า normal attack นะ normal attack นะ โอ้ย แป๊บหนึ่ง ลงมาตรงนี้ ลงลง normal attack เป็นแสนสี่บวก กับ
Waiting drains one's vigor.
พี่แกเอาอีกแล้วแสนสี่บวกแสนสี่แต่ตะกี้ลืมดูเดี๋ยวไปลืมดูอะลืมดูว่ามัน damage สุทธิได้เท่าไหร่ประมาณสี่แสนป่ะ damage สุทธิมันจะประมาณสี่แสนสี่แสนหนึ่งสี่แสนสองประมาณเนี้ยมั้งเนี่ยโอ้ยงั้นก็เท่ากับอันนั้นเลยดิหรือเปล่าถึงป่ะช่างมันแล้วกันเอาแสนสี่บวกแสนสี่ก่อนนะอ่ะซับ
Savor it for me.
ulti อือหือ ulti หกแสนสามโอ้โหแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะทุกคนอ่า ultimate ซูมออกซูมออกแป๊บนึง ultimate ultimate หกสามศูนย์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 น่าชัดเจนแล้วนะครับน่าชัดเจนแล้วมา มาดูดีกว่าว่าจะเป็นไงต่อไป เราจะจบใน cycle กี่ cycle นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ cycle ที่สามสิบสะบัดกลับไปอีกคราวที่แล้วผมจำได้เราใช้สอง cycle นะครับ เหลือยี่สิบแปดเรามาดูที่คราวนี้จะใช้กี่ cycle ตีปกติได้ Energy พอปึ๊บอ่าพุ่งไปเลยอือหือแสนห้าแล้วทุกคน อือหือแสนห้าแล้วสี่แสนสอง
Value, I suppose.
เย็ดเคเย็ดเคอะไรมันจะแรงปานนั้น
Unnecessary.
Feeling spiffy?
I will dispatch you.
เออหือแต่อันนี้เหมือนจะเบาลงเพราะว่า ulti หลวนเมย์ไม่อยู่เลยไงนั่นแหละฮิตละแปดหมื่นเอ๊ะแปลกๆป่ะตะกี้แสนห้าแล้วอยู่อ๋อมันมี ulti หลวนเมย์อยู่ด้วยมั้งมันเลยดูแรงครับจะใช้ไปหนึ่ง cycle นะครับเท่าที่เห็นอ่าใช้ไปหนึ่ง cycle แล้วนะตอนนี้โอเค post buff ตอนนี้เดี๋ยวผม mark ไปก่อน pre buff เนี่ยใช้ไปสอง cycle นะครับสอง cycle อ่า post buff เป็นหนึ่ง cycle พอลักนะ ผมว่าเลือดพอลักก็น่าจะพอๆกันนั่นแหละเท่าที่ดูแล้ว post buff โอเคนะครับได้เห็นได้ชัดเลยว่านะตะกี้สูงสุดอยู่ที่แสนห้าผมเห็นตะกี้สูงสุดอยู่ที่แสนห้านะอ่าประมาณนี้นะครับก็โอ้โหก็แรงนะถือว่าแรงมากเลยนะโอเคทีนี้เราจบไปคือ pre buff post buff เราเห็นได้เลยว่าตามตัวเลขนี้นะครับเรียกได้ว่าแรงขึ้นเยอะเยอะมากๆจริงๆนะครับสำหรับ อี หนึ่ง นะสำหรับคนที่มี อี หนึ่ง นะแต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือลูกแก้ว เอช พี เอ้ยลูกแก้ว เอช พี ลูกแก้ว Wind Damage Boost คราวก่อนเนี่ยผมเคยบอกไปว่าลูกแก้วนะครับหลังหลัง buff เนี่ยลูกแก้วที่ดีกว่าอาจจะเป็นลูกแก้ว เอช พี ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงมันก็ยังไม่จริงสักทีเดียวผมไป test มาตอนที่ผมอยู่ที่ทำงานแล้วผมว่างผมเลยนั่ง test กับโน้ตบุ๊กผมนะอ่าทีนี้มาดูกันว่าลูกแก้ว เอช พี เนี่ยเออลูกแก้ว Wind Damage Boost ลูกแก้ว Wind Damage Boost ไม่ลืมอีกแล้วนะครับลูกแก้ว Wind Damage Boost ที่ดีที่สุดของผมคืออันนี้ที่ผมมีคือมันขาด crit rate นะครับมันขาด crit rate เพราะงั้นเราจะพยายามทำยังไงก็ได้ให้เขาเรียกว่าให้ crit rate มันเข้าใกล้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดหรือยังไงนี่แหละเออหรือว่าเปลี่ยนดีกว่านะครับเปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่าเราเดี๋ยวนะรองเท้ารองเท้ารองเท้าอันนี้ดีกว่ารองเท้าอันนี้เสร็จแล้วถุงมือเอาอันนี้ไปเลยนะครับดูโอ้โหสองร้อยเก้านะครับแต่ว่าไอตัวเนี้ยเราจะต้องเปลี่ยนมาใช้หัวตัวนี้นั่นเองก็จะเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ดูก็ดูสุ่มเสี่ยงอยู่ดีนะผมว่าตัวเลขก็ดูสุ่มเสี่ยงอยู่ดีนะเดี๋ยวผมผมขอดูหน่อยว่าใช้อะไรแทนได้บ้างนี้ไม่เอาต้องเราต้องการ crit rate เหมาะโอ้ไม่มีเลยอันนี้โอ้ยี่สิบสองถ้างั้นเราเปลี่ยนนี้ดีกว่าไหมเราเราอ่าเราใส่เราใส่ถุงมือเราใส่ถุงมือยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ damage เราใส่อันนี้ดีกว่าแล้วเราก็ใส่ถุงอ่ารองเท้าแบบ balance นะครับรองเท้าแบบ balance ไม่ใช่รองเท้า crit damage ระเบิดระเบ้อนะครับก็จะได้เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับก็จะได้เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้แต่ว่ามันก็ยังยังไม่ร้อยนะผมบอกไว้ก่อนอันนี้คือ crit dam เอย crit rate ยังไม่ร้อยนะถ้าอยากร้อยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนถุงมือเป็นนี้ผมว่านะ แต่ว่า เอาประมาณนี้ก็ได้อะเรามาดู
Do you want to enter the
เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมไป mark ไว้ก่อนนะ อันนี้ post buff ลูกแก้วนะ เป็น เอช พี เอช พี off นะครับ เอช พี off ทีนี้เดี๋ยวผมเอาไป post buff ผมไม่ได้เอาอะไรนะ Wind Damage Boost ไป test ตอน pre buff แต่ว่าเราสามารถปรับกลับไปได้นะ ปรับกลับไปเป็นเวอร์ชันเก่าได้ แต่เราจะกลับไปทำไมถูกต้องไหมครับ เราก็เทียบกันให้เห็นไปเลยนะครับ Wind Damage Damage Boost Wind Damage Boost ตัวนี้นะ แล้วก็เอาข้อมูลทุกอย่างมาลงไว้แป๊บหนึ่ง Post buff ชูหูกิฟอ่ะ เอา สาม ตัวนี้ลงมาปุ๊บ แล้วก็ลบตัวเลขออกนะครับ ชูหูกิฟ normal attack P ultimate อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
That one is hard to save.
ถ้าที่ผมจำได้นะ
Drain
Says
แรงกว่า แรงกว่า เอช พี ครับ แรงกว่า เอช พี แบบแบบเห็นชัดเลยอะ่ะ ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ
Have some sunshine.
แต่
This is the one.
Wind Damage Boost ยังกลายเป็นสิ่งที่แรงกว่าอยู่ดี สะบัดกลับ อืม
I will dispatch you. Your end approaches.
มาละ ส่วนเมดีด ulti ปุ๊บ
Every petal all will be swept away by the wind.
แล้วก็ไฮยาซิน skill
Failed.
อืมหืมเห็นไหมครับ ชูหูกิฟสามแสนห้า
Go easy this time.
เอ้ย ชูหูกิฟเอ้ยสายชูหูกิฟดันเอ้ยเบากว่าว่ะ ชูหูกิฟเบากว่าครับทุกคน
Spiffy?
อืมเพราะว่าอะไร เพราะว่าชูหูกิฟเนี่ยคำนวณจาก
Find the answer.
เอช พี คำนวณจาก เอช พี เป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วนะ ครับ
Blade knows no mercy.
ปึ๊บอ่า เรามาดูตะกี้เราสามแสนห้าไหมเรา mark ไปก่อนเลยสามห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์มานะครับ เริ่มมาตอนแรกเนี่ยแสนห้าเลยนะ
Paradise
แต่ว่าอีกข้างนี่ดันไม่ cri ซะงั้นนะ
Savor its beauty.
มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง ดูหกแสนหกเลยนะ โอ้ จบ phase เลยครับผมหกหกศูนย์นะ เดี๋ยวมาก่อนหกแสนหกนะครับหกแสนหก normal attack ตะกี้เป็นแสนแสนห้าแสนห้าบวกแสนห้าแต่อีกข้างๆอะไม่ cri เซ็งเลยนะ
Wait. Guys, have some sunshine.
ปึ๊บ สะบัดกลับ อือหือ
May this
อันติมาพอดีเลย
soar the sky.
<laughs>
There's no power like team power.
ปึ๊บ
I will dispatch you.
แสนหกแล้วครับผมฮิตละแสนหก damage รวมสี่แสนสี่นั่นสี่แสนสามมาแล้วชูหูกิฟมาแล้ว โอ้โห
Eternal.
บอกเลย น่าเสียดายที่ ulti ของหลวนเมย์มันมี downtime อยู่นะครับ ไม่งั้นเนี่ย ผมว่า Blade เราน่าจะโหดกว่านี้
Team power. Feeling spiffy?
แล้วก็เหลือเก้าแสนเอ่อเก้าเก้าแสนแล้วไม่เก้าหมื่นสี่เพราะว่า ulti หลวนเมย์มันหายนะครับ โอ้มาแล้ว แก้ตัวเลขเลยครับ เป็นหมื่นหกเอ้ยหมื่นหกเนี่ยแสนหกอ่าชูหูกิฟสี่แสนสามก็คือตามนี้เลยครับ
Reshape fate.
เอาง่ายๆคือ wind damage boost เนี่ย ยังคงแรงกว่า
A new beginning.
ยังคงแรงกว่าในระดับที่ว่า อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ถึงไหมก็จากหกอ่ะพูดจาก ultimate ก็ได้เอาหกแสนสามมาเป็นหกแสนหกอ่ะ ก็คือห่างกันสามหมื่นไงครับ ตีปกติก็ห่างกันอาจจะห่างกันรถสองฮิตก็ห่างกันสองหมื่นเนี้ย ส่วนชูหูกิฟเนี่ย ตอนแรกมันห่างกันหมื่นหนึ่งเงี้ยครับอ่าห่างกันหมื่นหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ผมว่านะผมว่าถ้าหากว่าจะเอาใช้แบบ Blade แบบอยู่ยาวๆนะ ผมว่าควรจะหนึ่งสิ่งที่คุณควรทำแล้วก็คือคุณไปหาเซต cast risk มาเลยเซต cast risk ก็คือ cast อยู่ใน cast cast risk ก็คือเซตนี้นะครับ เราต้องไปนั่งหาเซตนี้แบบเขาเรียกว่าแบบดีมากความหมายก็คือออฟลองต้องสวยนะครับออฟลองต้องสวยแบบสวยมากๆอ่ะไอตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่าต้องสวยต้องสวยจริง ๆ นะครับ เสร็จแล้วก็ไปกด Blade อี สอง ทำไมผมถึงบอกว่าต้องไปกด Blade อี สอง แล้วเรามาดูกันแล้วเนี่ย ถ้าหากเรามี Blade อี สอง เนี่ยแล้วแต่คนนะ ถ้าใครที่แบบอยากจะดัน crit damage ให้มันขึ้น สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย ผมว่าการกด อี สอง มาจะช่วยในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีใครมี Sunday เนี่ยก็ผมก็มี Sunday แต่ผมไม่ใช้ ผมต้องเอา Sunday ไปเล่นกับอากรายาไง แต่ว่าถ้าใครที่มี Sunday แล้วจะเอามาเล่นทีมอยู่ทีมเดี่ยวกับ Blade เนี่ยอยู่กับทีมเดียวกับ Blade เนี่ยเออก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคเลยว่ามัน crit rate โบนัส crit rate ยี่สิบเปอร์ไง แล้วเราก็มีจาก อี สอง อีกตั้ง สิบห้า เปอร์ถูกต้องไหมโอ้ยไม่ใช่ดิคนละคนกัน อันนี้นะก็เป็น สิบห้า เปอร์นั่นเองนะซึ่งมันจะช่วยให้เราสามารถ build crit damage ได้เวอร์วังอลังการจริง ๆ นะครับแบบจริงจริงๆที่สุดเลยนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็นะครับเห็นได้ชัดแล้วว่าผู้ชนะนะครับผู้ชนะนั่นก็คือวินลูกแก้ว wind damage boost นะครับ แต่ว่าหลัง buff มาเราก็จะเห็นชัดเจนเลย Blade เราแรงขึ้นจริงๆสำหรับ อี หนึ่ง ครับ แรงแบบที่ว่า ถ้า อี หนึ่ง เนี่ยผมว่าขึ้น tier ศูนย์จุดห้า หรือ tier ศูนย์ ได้เลยนะครับ แต่ว่าของพริตวินเนี่ย tier list อะไรของเขาไม่รู้เนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะครับ เขาเอาไปตอนนี้คือ up ไปที่ tier หนึ่ง อ่า tier หนึ่งสีเหลืองนะอยู่ที่เดียวอาเคลอน ก็แบบเราก็แบบเออว่ะอย่างน้อยมันมันก็เทียบกับอาเคลอนได้มันก็ยังดีเว้ยนะครับคือเขาเทียบกับตอน อี ศูนย์ นะ อี ศูนย์ อี ศูนย์ เอส หนึ่ง แล้วบอกไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่ขั้นเดียวอาเคลอนน่ะงั้นก็หมายความว่าแบบเออมันอยู่ด้วยกันได้ก็ยังดีนะไอเคลอนก็เป็น อี ศูนย์ เอส หนึ่ง หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาเทียบ tier list เขาจะเทียบกับ อี ศูนย์ นะครับอ่า ทีนี้ ยังไงต่อ ตอนนี้เป้าหมายของผมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสิ่งที่ผมต้องการจะทำตอนนี้ก็คือ เก็บทริปบี้ อี หนึ่ง นะครับ เก็บทริปบี้ อี หนึ่ง เพื่อเอาโบนัสความเสียหายจริงอะไรของเขาไม่รู้ใน The Zone อ่ะที่ตีแล้วเด้งโบนัสความเสียหายด้วยครับ แล้วก็เอา Light Cone Sunday นะครับซันเดย์อยู่ไหน เอา Light Cone Sunday มาแทนตัวนี้ครับ ที่ผมใช้อยู่จะเป็น Past and Future ซึ่งมันไม่ค่อยดี มันสู้ประจำตัวไม่ได้อยู่แล้วแหละซันเดย์เป็นคนที่หิวประจำตัวมากๆถึงมากที่สุดนะครับ มากที่สุดที่หมายความว่า ไม่มีนี่คือชีวิตเปลี่ยน เออ เอาง่ายๆ damage หายเยอะด้วยนะ ผมบอกไปก่อน จะเกิดอาการ skill point ไม่พอดีพลังงานไม่ทันหลายอย่างอยู่นะครับ เพราะงั้น เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับทริปบี้ E อ่า E หนึ่ง แล้วก็ Sunday อ่า เอส หนึ่ง Sunday เอส หนึ่ง Light Cone Sunday นั่นแหละ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นไปได้ ครึ่งหลัง ถ้าผมดวงดีมากพอ ผมจะเก็บ Blade อี สอง ใช่ครับผม ผมจะเก็บ Blade อี สอง นะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า ผมเนี่ย จะดวงดีไหมนะถ้าดวงไม่ดีก็ จบข่าวเลยนะครับ อันนี้เอาจริงๆอยากจะไปให้ถึงสัก อี สี่ นะครับ แล้วก็ตอนนี้อ่ะเรื่องต่อไปก็คือ Battle Pass ตอนนี้รีแล้วถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการเติมแพ็คใหญ่สุด ขอดูหน่อยซิว่า โอ้ไอคอนอากลายาโอ้โอ้เติมแพ็คใหญ่แน่นอนนี่หว่านี้โอ้แพ็คใหญ่แพ็คใหญ่ต้องมาแล้วแพ็คใหญ่ต้องมาแล้วแน่ๆแล้วเออเรียบร้อยมีอันนี้นะครับได้นี่อีกอันหนึ่งอันนี้อีกอันหนึ่งก็หมายความว่าเราก็จะได้สองอันนะครับเราก็จะได้มาสองก้อนและจะทำเป็น เอส สอง หลังจากที่จบคลิปนี้ออกไปปุ๊บก็คือผมจะทำการขัด เอส สอง แล้วนะยังไม่ได้ซื้อนะแต่ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือผมยังเป็น เอส หนึ่ง อยู่นะตัวนี้เนี่ยโอเค มา ไปก่อนแล้วผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม